สองสาม
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์สมรรถนะด้านความปลอดภัยจากการชนของรถไฟฟ้าโดยใช้วิธี Finite Element จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ที่มาและความสำคัญนะครับในปัจจุบันที่รถไฟฟ้าหรือ EV Train เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสาร โดยเฉพาะสมรรถนะในการ ทนต่อแรงกระแทกหรือการชน หรือก็คือ Crash Resistance เพื่อป้องกันความเสียหายของตัวรถ และคงไว้ซึ่งพื้นที่ปลอดภัยของผู้โดยสารหรือ Safe Space นั่นเอง งานวิจัยนี้ครับจะมุ่งศึกษาพฤติกรรมการเสียรูปของโครงสร้างเมื่อเกิดการชน โดยใช้การจำลองเชิงตัวเลขหรือ Finite Element Analysis โดยโปรแกรม Abaqus อ้างอิงตามมาตรฐาน EN 15227 และมคร R005 2566 นะครับ โดยผลการศึกษาแล้วก็เนี่ยจะสามารถศึกษาแนวทางการพัฒนาโครงสร้างส่วนดูดซับพลังงานหรือ Crumple Zone ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อใช้ปรับปรุงรถไฟฟ้าที่ยังใช้งานปัจจุบัน และก็เป็นแนวทางสำหรับการออกแบบรถไฟรุ่นใหม่ๆ ของประเทศไทยให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะครับ ต่อมาครับส่วนของวัตถุประสงค์หนึ่งเลยครับเพื่อศึกษาสมรรถนะด้านความปลอดภัยจากการชนหรือ Crash Worthiness ของโครงสร้างรถไฟฟ้า EV Train ภายใต้สภาวะการชนตามมาตรฐาน EN แล้วก็มาตรฐานมขรนะครับ 2 คือเพื่อจำลองและวิเคราะห์พฤติกรรมของการเสียรูปโครงสร้าง โดยใช้วิธีวิเคราะห์เชิง Finite Element ด้วยโปรแกรม Abaqus นั่นเอง 3 คือเพื่อพัฒนาและก็เสนอแนวทางการปรับปรุงส่วนดูดซับพลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบรถไฟตามมาตรฐานสากลได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนั่นเอง หนึ่งเลยก็คือได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับสมรรถนะด้านความปลอดภัยจากการชนหรือ Crash Worthiness ของโครงสร้างรถไฟฟ้าหรือ EV Shuttle Train นั่นเอง ภายใต้สภาวะการชนตามมาตรฐานของสากลแล้วก็มาตรฐานไทย 2 คือได้ข้อมูลการจำลองแล้วก็ผลวิเคราะห์เชิง Finite Element จากโปรแกรม Abaqus ซึ่งสามารถใช้เป็นแนวทางในการออกแบบ และก็พัฒนาโครงสร้างส่วนดูดซับพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ 3 คือผลศึกษาเนี่ยจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปรับปรุง หรือออกแบบโครงสร้างรถไฟรุ่นเก่าของประเทศไทยที่ยังคงใช้งานอยู่ ให้สามารถมีการยกระดับความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลได้นะครับ ต่อมาที่พูดถึงก็คือขอบเขตของศึกษานั่นเอง หนึ่งครับในวิจัยครั้งนี้เราจะมุ่งเน้นศึกษาเฉพาะโครงสร้างหลักของรถไฟฟ้าภายใต้การชนในแนวกันยาวตามมาตรฐาน EN และก็มขร สองครับคือการวิเคราะห์พฤติกรรมการเสียรูปก็ดูดซับพลังงานของโครงสร้างเนี่ยทำโดยการจำลองเชิงตัวเลขหรือ Finite Element Analysis เนี่ยด้วยโปรแกรม Abaqus เท่านั้น3นะครับก็คือเราเนี่ยต้องสามารถนำผลการวิเคราะห์เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อประเมินความสามารถการดูดซับพลังงาน และก็การคงพื้นที่ปลอดภัยไว้ โดยไม่รวมส่วนประกอบภายในอื่นเช่นที่นั่งหรือวัสดุนั่นเองครับ ต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือทฤษฎีการวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ โดยทฤษฎีแรกที่เราจะพูดถึงก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับ Crash Worthiness Crash Worthiness คืออะไร Crash Worthiness คือความสามารถของโครงสร้างรถไฟในการดูดซับพลังงานจากแรงกระแทกเพื่อปกป้องผู้โดยสารและก็ระบบสำคัญอย่างเช่นแบตเตอรี่เอาไว้ โดยเป้าหมายหลักและก็การออกแบบโครงสร้างให้มี Crash Worthiness เนี่ยก็คือ อย่างแรกเลยคือการลดแรงกระแทกสูงสุดที่ส่ง ผลไปถึงผู้โดยสารนะครับ2คือการควบคุมการเสียรูปให้เกิดในบริเวณที่ออกแบบไว้หรือ crumple zone นั่นเอง3คือการรักษาพื้นที่ปลอดภัยหรือ suitable space เนี่ยไม่ให้ถูกรุกล้ำ4คือการลดการส่งแรงต่อแรงเนี่ยไปยังโซนภายในอย่างเช่นโซนแบตเตอรี่หรือระบบขับเคลื่อน โดยพลังงานที่โครงสร้างดูดซับได้เนี่ยในแต่กรณีจะถูกวิเคราะห์จากพื้นที่ใต้กราฟ force ต่อ displacement นะครับ อย่างที่ 5 ก็คือจะเป็นในส่วนของการออกแบบพื้นที่ โดยพื้นที่มากเนี่ยก็จะดูดซับพลังงานได้มาก แล้วก็โครงสร้างก็จะปลอดภัยมากกว่าครับ โดยพฤติกรรมการเสียรูปเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ช่วงหลัก 1 ครับก็คือ elastic deformation ครับก็คือเป็นช่วงที่รับแรงได้ แล้วก็ วัตถุสามารถคืนรูปได้ครับ 2 คือ plastic deformation ครับคือเป็นช่วงที่โครงสร้างเนี่ยเริ่มยุบตัว แล้วก็มีการดูดซับพลังงานนะครับ 3 คือ collapse หรือ collapse and crushing นะครับจะเป็นช่วงที่ดูดซับพลังงานสูงสุด แล้วก็ควบคุมการพังของโครงสร้างครับ โดยในโครงงานนี้เนี่ยจะประเมินการยุบตัว แล้วก็พลังงานที่ดูดซับจากกราฟ force ต่อ displacement นะครับของโครงสร้าง EV Shuttle Train เพื่อประเมินสมรรถนะด้านความปลอดภัยจากการชนนั่นเอง ส่วนมาตรฐานที่เกี่ยวข้องครับ มาตรฐานแรกเลยก็คือ EN 15227 หรือมาตรฐานยุโรปนั่นเอง เป็นเอกสารกำหนดหลักเกณฑ์ของการออกแบบโครงสร้างรถไฟครับให้มีความต้านทานหรือทนทานต่อแรงกระแทกเมื่อเกิดการชนนะครับ โดยจะกำหนดแนวทางการออกแบบโครงสร้างให้ปลอดภัยจาก 4 การชน 4 กรณีหลักครับนั่นก็คือการชนระหว่างขบวนรถไฟนะครับ การชนระหว่างสิ่งกีดขวาง การชนกับจุดการกระแทก แล้วก็การชนกับสิ่งกีดขวางเล็กๆนั่นเองครับ โดยเกณฑ์สำคัญนั่นก็คือพลังงานดูดซับเนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ 15 กิโลจูลต่อตันนะครับ การยุบตัวเนี่ยจะมีค่าที่น้อยกว่า หรือเท่ากับ 1%ต่อ 5 เมตรนะครับ แล้วก็การชะลอเนี่ยจะอยู่ที่น้อยกว่าเท่ากับ 5G ต่อ 100 millisec นั่นเอง ส่วนต่อมาครับมาตรฐานต่อมาก็คือเป็นมาตรฐานมขรนะครับ หรือก็คือมาตรฐานไทยนั่นเอง โดยข้อกำหนดโดยมขร5 R 5 0 0 0 0 5 2 5 6เนี่ยจะเป็นข้อกำหนดของกรมรางขนส่งทางรางครับว่าด้วยสมรรถนะของโครงสร้างป้องกันการชนใน ขนส่งทางราง โดยจะอ้างอิงจาก EN 15227 นะครับ ปี 2020 แล้วก็มีการปรับปรุงปรับใช้มาให้เหมาะสมกับระบบรางในประเทศไทย โดยมขรเนี่ยจะมีการกำหนดประเภทรถไฟนะครับ C1 ถึง C4 นะครับ ก็คือรถไฟฟ้าแล้วก็ รถไฟรางครับ แล้วก็ กำหนดความเร็วในการชนอยู่ที่ 15-36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็มีการกำหนดพื้นที่โดยสารเสียรูปให้อยู่ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 มิลลิเมตร แล้วก็ไม่ต้องขัดขวางเส้นทางอพยพนั่นเองครับ โดยการประยุกต์นำมาตรฐานทั้งสองอย่างมาใช้ในโครงงานนี้เนี่ยก็คือ จะนำเกณฑ์ทั้งสองมาตรฐานเนี่ยมาเปรียบเทียบกับผลจำลองใน Abaqus นะครับ แล้วก็ 2 คือจะเป็นพิจารณาการ ผลกระทบของแรงที่ส่งไปถึงแบตเตอรี่ครับ ซึ่ง จะอยู่ในโซนที่ หลังคนขับ แล้วก็ท้ายขบวนนั่นเองครับ และก็ต่อมาครับเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นโดยงานวิจัยแรกก็คืองานวิจัยจำลองการชนของโครงสร้างหัวรถไฟ เพื่อวิเคราะห์การยุบตัวการกระจายแรง แล้วก็พลังงานที่ดูดซับได้ของประเทศจีนครับ ต่อมาจะเป็นงานวิจัยการศึกษาการใช้อุปกรณ์ดูดซับพลังงานอย่างเช่น Patch Box หรือ Buffer โดยวิเคราะห์ค่า Force Stroke SA CFE นะครับของเกาหลีใต้ แล้วก็จะเป็นงานวิจัยที่งานวิจัยวิเคราะห์กราฟ Force Displacement เพื่อหาพลังงานที่ดูดซับรูปแบบการยุบตัว แล้วก็พฤติกรรมการเสียรูปของประเทศอิหร่านนะครับ และอย่างที่ 4 ก็คืองานวิจัยประเมินค่าแรงชะลอหรือ deceleration และพื้นที่ปลอดภัยอย่าง Server Space ตามเกณฑ์EN 15227 ครับของประเทศเยอรมนี โดยพบว่าการออกแบบ Crumple Zone ที่เหมาะสมเนี่ย จะช่วยเพิ่มพลังงานที่ดูดซับได้ แล้วก็ลดแรงกระแทกได้นั่นเองครับผม
ต่อไปครับเป็นขั้นตอนการดำเนินงานครับผม โดยจะมีขั้นตอนแรกก็คือการศึกษาทฤษฎีและมาตรฐานนะฮะก็จะศึกษาข้อกำหนดด้านความปลอดภัยจากการชนตามมาตรฐาน EN แล้วก็มขลครับสองเลยก็จะเป็นการออกแบบและกำหนดมิติของโครงสร้าง EV Shuttle Train ครับแล้วก็ Bumper สร้างแบบจำลองโครงสร้าง EV Shuttle Train แล้วก็ Bumper 4 แบบครับตามขนาดจริง 3 เลยก็จะเป็นการตั้งค่าการจำลองและการรันผลใน Abaqus ครับ โดยเราจะกำหนด Boundary Contact Material และ Velocity ครับ โดยใน Material เนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็ก SS 400 ทั้งคันครับ แล้วก็รวมถึง Bumper ด้วย หน้าต่อไปครับ คือการจำลองและวิเคราะห์ผลนะครับเลยเราจะดึงค่าผลเนี่ยการจำลอง Abaqus ออกมาเป็นแบบ explicit นะฮะ แล้วก็จะดึงค่า force แรง แล้วก็ displacement การยุบตัว แล้วก็ acceleration นะครับ แรงชะลอตัว แล้วก็ energy ครับ พลังงานที่ดูดซับ แล้วเราจะวิเคราะห์จากกราฟ force แล้วก็ displacement นะครับ เพื่อหาพลังงานที่ดูดซับได้ครับผม ต่อไปครับจะเป็นการเปรียบเทียบมาตรฐานนะครับ โดยจะใช้เกณฑ์จาก EN 15227 นะครับ แล้วก็มขลเพื่อเป็นการประเมินสมรรถนะด้านความปลอดภัยจากการชนครับผม ต่อไปครับ ค่าที่ใช้ในการประเมินนะครับ เราจะมี 1 เลยก็คือพลังงานที่ดูดซับได้เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 15 กิโลจูลต่อตันนะฮะตาม EN 2 เลยก็จะเป็นการยุบตัวของโครงสร้างนะครับ ที่จะต้องน้อยหรือเท่ากับ 1%ต่อความยาว 5 เมตรครับ ต่อไปเป็นพื้นที่ความปลอดภัยนะครับ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 500 มิลลิเมตรครับ ตามมขล ค่าแรงชะลอตัวเฉลี่ยนะครับ ต้องน้อยกว่า 5G ภายใน 100 millisec นะฮะ ผลต่อแบตเตอรี่นะครับ ต้องไม่เกินค่ายิวของโครงขอบแบตเตอรี่ครับ หน้าต่อไปครับ คือผลการศึกษาที่ได้รับนะครับ โดยจากกราฟนี่เราจะเห็นว่าเป็นกราฟแนวแกน x จะเป็น displacement แล้วก็กราฟแกน y เป็น force นะครับ ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นค่าแรงที่เราสามารถดูดซับได้นะฮะ โดยจากข้อสรุปเราจะเห็นได้ว่าจากทิวที่เป็นปกติเนี่ยอยู่ที่ 9 กิโลจูล มาเป็นทิวที่มี stiffener เนี่ยก็เป็น 25 กิโลจูลครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 2-3 เท่าครับ slender ก็เหมือนกันครับ จาก 15 กิโลจูลเป็น 44 กิโลจูลครับ ก็เพิ่มมาประมาณ 2-3 เท่าครับ ต่อไปครับ คือการต่อยอดของงานวิจัยนะครับหนึ่งเลยก็สามารถนำผลจากการวิจัยเนี่ยไปปรับปรุงโครงสร้างของตู้เก่าในไทยนะครับ ก็คือในปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีการในรถไฟที่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการใช้ตู้รถไฟนี่ที่หลากหลายหลายชนิดครับ แล้วก็รวมถึงมีการ cross level การขี่รถข้ามทางรถไฟของทางข้ามรถนะฮะซึ่ง ทำให้การป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ 100%ครับเราเลยต้อง ปรับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงครับ สองเลยก็คือการใช้เป็นแนวทางในการออกแบบรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะฮะทำให้ดูดซับพลังงานได้มากขึ้นและลดแรงกระแทกของผู้โดยสารครับ สามเลยก็เป็นพื้นฐานสำหรับงานวิจัยต่อยอดหรือการทดสอบจริงในอนาคตได้ครับผม สไลด์ต่อไปครับ ต่อไปเป็นการสรุปและวิเคราะห์ผลนะครับ งานวิจัยนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสมรรถนะความปลอดภัยจากการชนนะครับของโครงสร้างรถไฟฟ้า โดยวิธีคิดเนี่ยเราใช้วิเคราะห์เชิงตัวเลขโดยโปรแกรม Abaqus นะครับแบบ Explicit เพื่อจำลองการชนในแนวแกนยาวที่ความเร็ว 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรฐาน EN และมขลนะครับ โดยใช้วัสดุเป็นเหล็ก SS 400 ทั้งโครงสร้างและอุปกรณ์ซับแรงนะครับ ที่ออกไว้ตามสีรูปแบบข้างต้นครับ ผลการจำลองพบว่าแบบ Slender with Stiffener เนี่ยครับมีประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถดูดซับพลังงานได้มากสุด ลดแรงกระแทกได้สูงสุด ในขณะที่พื้นที่โดยสารและแบตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย ทั้งนี้ผลลัพธ์ที่ได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ปรับปรุงโครงสร้างของตู้รถไฟรุ่นเก่าๆ ให้มีสมรรถนะความปลอดภัยที่มากขึ้นได้ครับ รวมถึงเป็นแนวทางในการออกแบบรถไฟฟ้า มาตรฐานความปลอดภัยระบบรางให้ทัดเทียมสากลครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ